กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ ก็มาแจกเว็บข้อมูลเนี่ยที่ผมใช้กันประจำนะสำหรับหลายๆเกมด้วยนะสำหรับเกมนี้ Wuthering Waves ก็เป็นข้อมูลที่ดีมากๆอีกเว็บหนึ่งเลยนะครับผมก็จะมีระบบต่างๆนะ ครบครันเลยทีเดียวนะเบื้องต้นนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการเล่นของเรานะก็ไม่จำเป็นต้องตรงเป๊ะนะพิจารณาเอาว่าตัวไหนมันเหมาะกับเรานะต้องเอา sup ไปไหมเอานี้ไปด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วแต่เราเลยนะครับผมก่อนจะไปดูนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up เนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup เนี่ยมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆนะโดยเฉพาะ Genshin Impact Honkai Star Rail นะ Pro Wrestling Black Clover นะอีกเยอะแยะมากมายจากวันและนล็อกแนว เอฟ พี เอส อ่า Valorant พับ จี Free Fire มีหมดนะฮะ อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวันนะแล้วก็ไปดูที่เว็บไซต์เราได้ว่า เว็บไซต์หลักเราเติมเกมอะไรบ้างนะก็ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม นะฮะแล้วก็เพจ OverTopup อยากเติมเกมอะไรทักที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะลิงก์ใต้คลิปกับปักหมุดให้ใน stream นะครับผม เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะไม่มีการ refund แน่นอน เอานะครับผมถ้า อยากดูตัวละครที่จัด tier มาก็ตอนนี้ tier มันยังไม่จัดเนาะเออ tier มันยังไม่จัด แต่ว่า tier ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้อีกลิงก์หนึ่งก็จัดให้เรียบร้อยแล้วไปดูได้นะที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ ส่วนนี้จะเป็นข้อมูลต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นข้อมูล การหาเปิดกระชานะผมเห็นแล้วผมตกใจนะคู่มือเริ่มต้นนะเคล็ดลับและเทคนิคต่างๆนะครับผมตัวละครฟรีนะกิจกรรมเริ่มต้นมีอะไรบ้างนะเอาไปดูกันนะระบบกาชานะแผนที่เชิงโต๊ะเนี่ยอันนี้สำคัญแผนที่นะ ตัวละครนะสถิติตัวละครนะชุด Echo มีตัวอะไรบ้างระบบ Echo ทำยังไงนะ ระบบต่างๆอาวุธนะดูได้หมดเลยแต่ว่าไอ้ที่ น่าสนใจคือเนี่ย <laughs> ผมอ่านดูแล้วผมตกใจนะ อ่ามันคุ้มค่าที่จะทำซ้ำหรือไม่ก็คือการ reroll นั่นเองนะผม เออ อ่า Wuthering Waves ไม่มีตัวเลือกการเข้าสู่ระบบของผู้เยี่ยมชมซึ่งหมายความว่าคุณจะต้องสร้างบัญชีใหม่สำหรับความพยายามในการสุ่มทุกครั้งเลยนะฮะเขาบอกงี้นะ แล้วก็จะใช้เวลานะฮะแม่งไม่ต่างกับ Genshin เลยผมเดาไม่มีผิดเลยนะฮะ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้านาทีครับเพราะฉะนั้นแล้วผมบอกได้เลยว่า เล่นไปเลย ไอ ดี แรก ไม่ได้เล่น ไอ ดี สองไม่ได้ก็เล่นสอง ไอ ดี แหละแล้วก็เล่นไปสักระยะหนึ่งใหญ่ๆเก็บ เพชรเก็บอะไรได้ก็เล่นเปิดสอง ไอ ดี ครับ ไอ ดี ไหนที่ดีกว่า อ่าก็เล่น ไอ ดี นั้นนะฮะทำแบบนี้ดีกว่านะครับผมเนาะถ้าใครจะรีก็รีได้นะ sync จอแบบ เยอะๆนะครับ อ่า sync จอทีละสี่จอห้าจอก็ได้ครับแล้วก็เล่นไปเลยทีเดียวนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า ใน พี ซี มัน sync จอได้ไหม มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เออถ้าเล่นในโปรแกรมลองได้เนี่ยโอเคเลยนะฮะ ใช่ไหมก็ลำบากอีกแยะ ก็ผมคาดว่าถ้าใครจะซื้อก็ ไอ ดี น่าจะแพงมากนะฮะ อัตราค่อนข้างต่ำนะฮะ ศูนย์จุดแปด สำหรับตัวละครห้าดาวนะครับ ดังนั้นอาจจะต้องใช้เวลาทั้งวันในการลุ้นนะฮะและมีโอกาสสูงที่เขาจะเป็น เขาจะเป็นคนที่คุณไม่ต้องการอย่างที่คุณเป็น สามารถดึงได้ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ครั้งเมื่อคุณปลดปล่อย นั่นคือวิธีเกมเรียกระบบนะฮะ ก็คุณรับประกันว่าจะได้รับตัวละครห้าดาวจากการประชุมก็คือการสุ่มนั่นเองนะฮะห้าสิบครั้งอย่างที่ท่านกูติสบอกมาก็อาจจะเป็นจริงก็ได้นะครับ อาจจะไม่จริงก็ได้เนาะ อืม อันนี้ก็เป็นวิธีการนะต่างๆนะที่จะทำซ้ำเนาะประมาณนั้น <laughs> นี่ฮะก็ดูต่างๆข้อมูลเยอะเนี่ย เกมนี้มีหลายเกมนะดูตรงนี้ได้เนี่ยครับ ที่เราเล่นกันกับ Black Clover นะฮะ มีหลายเกมมากนะนี่เกะนู่นนี่นั่นเกมใหญ่ๆทั้งนั้นที่เขาทำนะเว็บนี้เชื่อถือได้ครับ ผมก็ดูประจำนะก็เป็น อืม เป็นเว็บดีอะนะฮะ มาดูนะส่วนของ เคล็ดลับเทคนิคนะครับผม มันก็ไม่มีอะไรมากนะก็แนะนำ นี่ตัวละคร ใช้อะไรยังไงนะครับ การใช้ปรับระดับ แผ่นเวฟจะมีบอกหมดเลยนะผม มันก็จะบอกรายละเอียด ทุกอย่างเลยนะเห็นไหมมีลิงก์ต่างๆของ ช่อง YouTube ต่างๆดังๆให้ดูด้วยนะ นี่หากต้องการเคล็ดลับเพิ่มเติมนะ นี่ข้อกิจกรรมเริ่มต้นและรางวัลนะครับมีอะไรบ้างนะครับ นี่กิจกรรม ซี พี ที รอบสองนะครับที่เขายืนยันอาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะครับผมเนาะ นี่ก็ดูได้นะครับเพชรนู่นนี่นั่น กล่องเลือกอาวุธเนี่ยครับผมสำคัญเลยอาวุธเนี่ย ก็ผมว่าเล่นไม่ยากหรอกครับเหมือน Genshin Impact ใครมีพื้นฐานหรือเล่น Genshin Impact ทุกวันอยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับผม แต่ไม่รู้จะมีตีบงตีบวกอาวุธคล้ายๆกับ Genshin หรือเปล่านะฮะ แผนที่นะฮะอันนี้ก็ มาดูรายละเอียดได้ครับสำหรับ ข้อมูลนะเขาไปหามาให้เราแล้ว นี่ดูดิ โอ้แต่แผนที่แม่งอะไรของมันวะเนี่ยแตกละเอียดเลย กว้างมากนะฮะดูดิ ไม่ใช่มีแค่นี้หรอกครับน่าจะมีเยอะกว่านี้อีกนะนี่ อืม ก็หาดูเอานะผม ก็ไม่ต้องดูก็ได้แผนที่ไปดูของจริงเลยก็ได้นะครับ สถิติตัวละครเนี่ยประมาณนี้ ก็จะมีบอกเลยว่าโจมตีเท่าไหร่ speed เท่าไหร่เห็นไหมกันซากันซาโลนะฮะ กันชาโล ไอตัวนี้ ผมอ่านตามที่มันแปลนะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ ไอตัวนี้ พื้นฐาน damage แรงมากกับอังกอร์นะฮะ เห็นไหม ดูได้พลังป้องกันเท่าไหร่ อันนี้ถือว่า ถือว่าพลังป้องกันก็เยอะนะ เลือดก็เยอะ ไอตัวนี้อยากได้เหมือนกันนะ กันซาโร่นะ แล้วก็ ตัวนี้เท่มากนะ แล้วก็ จินหลิน ตัวสูงๆนะฮะ เวลิน่านะครับ ที เอส เอส กับยินหลินนะฮะ มันเป็นธาตุแสงด้วยมันน่าจะเปิดยากผมว่าพวกนี้ ผมว่าระดับ ที เอส ก็พอแล้วที่เล่นเข้ามือนะฮะ ไปจื่อ <laughs> ตัวไหนที่เล่นเข้ามือนะฮะ เอามาใช้ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะฮะ ใช่ไหมล่ะ นี่ตัวละครมันยังไม่ ก็ดูศึกษาดูได้นะครับ เราได้ตัวกากๆแล้วก็ใช้ไปก่อนนะฮะ ก็เอาตีร่วมร่วมตีเล่นสักสองไอดี ประมาณนี้เนาะ ก็ มาดูข้อมูลต่างๆได้เดี๋ยวอัปเดตจริงนะฮะ จะมีท่อง tier ลง tier list ขึ้นมาให้ดูด้วยเนาะ อันนี้ก็ ดูนะฮะ ระบบกาชาแผนที่เชิงโต้กลับอะไรนี่มีหมดแหละ นี่มันจะมีทั้งอาวุธด้วยนะฮะ ตัวละครด้วย โอ้โห ผมกลัวจะเปิดได้แต่อาวุธนะฮะ <laughs> เนี่ย ก็ต้องใช้เวลาเล่นสักครู่เลยว่าเกมมันใหม่ ทุกคนก็ไม่ค่อยได้ทดสอบกันเยอะเนาะ หลายคนไม่ได้ทดสอบอะ นี่ส่วนพวกนี้ก็ รีหาเอานะฮะ เนี่ยผมได้กันซาโร่ผมก็ภูมิใจแล้ว ใช่ไหม เวลิน่าอย่างเงี้ย เออถ้าได้กันซาโร่แต่เล่นไม่เข้ามือก็ลำบากนะ เพราะแต่ละคนเล่นไม่ถนัดเหมือนกันเนาะประมาณนั้น นี่ก็เป็นข้อมูล เบื้องต้นสำหรับอีกหนึ่งเว็บนะฮะที่ มีข้อมูลทุกอย่างนะ มาดูตัวละครฟรีสักหน่อยนะ นี่ การจัดทีมก็มีนะหาดูได้ โอ้สเปกเตอร์นะฮะ ตัวละครตัวแรกที่คุณจะได้รับระหว่างบทนำคือตัวละครหลักนะตัวนี้ เป็นค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับ เอ็ม ซี ของเกมกาชาอื่นส่วนใหญ่มีประโยชน์ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเนาะ เออ ตั้งแต่แรก นี่ใช้ใคร <laughs> เลือกเอานะครับผม Echo นะระบบ Echo ต่างๆก็ไปดูได้ระบบสัตว์เลี้ยงมีอะไรช่วยอะไรนะครับผม ต่างๆมีคอร์สหนึ่งคอร์สสองคอร์สสามคอร์สสี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาไปศึกษาดู ระบบอาวุธนะอาวุธผ่านการต่อสู้ ทีมงาน ต่างๆนะครับผม เวลามานี้ นี่ตัวละครก็มาหาดูได้รายละเอียดนะ เราคาดว่าเราจะเอาใครเอาตัวไหนเนี่ยอังกอร์ก็น่ารักนะครับผม อันนี้ก็ตีแบบไม่เหมือนใครลอยลอย <laughs> ตัวนี้นะฮะ ก็มาอ่านดูรายละเอียดต่างๆได้ครับอืมก็เป็นเว็บที่ดีนะฮะเอาไปใช้กันนะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปเวลาเปิดจริงไว้ดูประกอบในการเล่นนะครับผมเป็นการตัดสินใจนะฮะ จัดทีมแบบไหนก็อยู่ที่เราแล้วก็ตัวละครของเราเราจะจัดทีมแบบคนอื่น ก็ไม่เหมือนกันตัวละครเหมือนกันอาวุธไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เอาความสนุกเอาความสะใจเอาความ ที่เราเล่นถนัดมากกว่านะฮะเป็นหลักนะฮะก็ทุกอย่างก็องค์ประกอบอยู่ที่ตัวสัตว์เลี้ยงอีกนะครับหลายปัจจัยก็สู้ๆเกมนี้นะฮะผมก็จะเล่นยาวๆด้วยนะครับร้านผมรับเติมด้วยนะฮะ สำหรับเกมนี้รอโปรโมชั่นหน่อยนะครับว่า วันเปิดอาจจะทำโปรโมชั่นไม่ทันรอประมาณวันที่เกมเปิดยี่สิบสามก็ประมาณยี่สิบสี่นะยี่สิบห้า เนี่ยเดี๋ยวมีโปรโมชั่นอะไรผมรีบแจ้งนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็มาบอกเว็บไซต์ดีๆแบบนี้สวัสดีครับ